สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่าน อยู่กับผมแจ็คคลำเป้าเช่นเคยครับ เมื่อวานครับตัวทีเด็ดหน้าช่องอย่างอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับก็พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับอันเดอร์เลชไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับ เรียกได้ว่าสกอร์นั้นขาดลอยครับ แต่รูปเกมครับอาแจ็คครับคุมเกมได้ทั้งหมด นี่แหละครับฟุตบอลครับทำเขาไม่ได้ก็โดนครับ โดนสวนมา สาม ทีเสียไปถึง สาม ประตู โอ้โห ต้องกราบขออภัยพี่น้องหน้าช่องด้วยครับ แต่ยังไงก็ตามครับสำหรับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวนั้นครับเมื่อวานตัวติดดาวสายสูง สอง ตัวอย่างเชลซีและก็โมครับมาตามนัดทั้ง สอง ตัวแบบนี้ก็ยังได้สดชื่นกันไปครับสำหรับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวสำหรับท่านใดครับสนใจแนวทางดีๆแบบนี้ครับมีในโน้ตกลุ่มทุกวันครับทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลย มาลุยกันต่อครับวันนี้มีหยิบยกมาฝากพี่น้องหน้าช่องหนึ่งคู่อีกเช่นเคยครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก pre-season ครับเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเจอกับแอสตันวิลล่าครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ครับไปดูผลงานการเจอกันฤดูกาลที่แล้วครับนัดแรกครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่ามาได้ก่อนที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับเป็นทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับแก้แค้นมาได้ครับเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่า head to head การเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมัน แต่ยังไงก็ตามครับวันนี้แข่งที่สนามกลางครับที่สหรัฐอเมริกา ไปดูผลงานการอุ่นเครื่องของทั้งคู่กันครับเริ่มที่นิวคาสเซิลเลยครับแข่งมาแล้ว สอง นัดครับเกมอุ่นเครื่องนัดแรกครับเฉือนเอาชนะเกตเฮดมาได้ที่ สาม ประตูต่อ สอง และนัดล่าสุดครับเฉือนกลาสโกเรนเจอร์มาได้ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ไปดูทางฝั่งแอสตันวิลล่ากันบ้างครับเพิ่งอุ่นเครื่องไปแค่นัดเดียวเอง คือการเสมอวอร์ซอมาที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับโอ้โหถ้าดูจากฟอร์มแล้วนิวคาสเซิลครับถึงแม้จะชนะไม่ขาดแต่ก็ยังอาศัยความเก๋าเอาเบียดเอาชนะมาได้ถึง สอง เกมเลยครับผมมองว่าวันนี้กุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวครับต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าพรีเมียร์ลีกใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนั่นเอง ตัวหลักๆก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่กิมาไลส์โจลิงตันแอนโทนีกอร์ดอนครับและก็คาลัมวิลสันก็พร้อมลงสนามแน่นอนครับวันนี้วันนี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้นิวคาสเซิลเป็นต่อที่ปอปาตากลมเท่านั้นเอง ผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลเอาอยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตัวทีเด็ดหน้าช่องขอมองไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสำหรับท่านใดครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวครับทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้โปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับสำหรับรายละเอียดและก็คู่อื่นๆเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอนบ่ายสามครับและใครที่เป็นคอบอลสดสูงแรกครับห้ามพลาดครับไลฟ์สดบ่ายสามเดี๋ยวมีมาฝากอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ